อ่ะกลับมาดูน้ำหนักศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้ล่าสุดตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงสี่สิบห้านาที ก็ยังเหลืออยู่เมืองลาวครับเหลืออยู่ ศูนย์จุดสอง แล้วก็มีเจ้าปราบไปลี หนึ่งจุดห้า แล้วก็จอมโหดเล็กนุ้ยสี่เมืองสองปอนด์กว่านี่คือ ประมาณสามคนนะแต่ว่านี่น่าเป็นห่วงที่สุดก็น่าจะเป็นปราบไพลี จอมโหดเล็กนี่ไม่น่าจะมีปัญหาเอามาดูคู่แรกกันหน่อยวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็สี่คู่แรกไปติดตามทางช่อง ทู โฟร์ ยู สี่คู่แล้วก็อีกสี่คู่หลังนี่ก็ไปติดตามทางเว็บไซต์ Go Sport ก็เริ่มชกก็ประมาณสักสองทุ่มครึ่งประมาณนะวันนี้ก็จัดไว้แปดคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มถ่ายทอดก็หกโมงเป็นต้นไป มาดูคู่แรกนะครับซุปเปอร์แบงค์ครับนี่ซุปเปอร์แบงค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีร้อยเก้า ว่าเช้ามาสอบ ร้อยแปดจุดแปด ผ่านฉลุย เจอกับเจ้าเสือใหญ่ครับเจ้าเสือใหญ่ชอชนะนี่การโยธา ว่าเช้ามา ร้อยเก้าจุดหนึ่ง ก็ถอดเกงในก็ชั่งกับผ่านเรียบร้อยสำหรับคู่ที่หนึ่งส่วนคู่ที่สองนี่เพชรเรนูครับเกียรติธงยศครับมาไกลเลยมาสองคนวันนี้ มา ร้อยสิบเก้าจุดห้า ก็ลดไป ศูนย์จุดห้า ผ่านฉลุย วันนี้เขาเจอกับยอดโอทีนะสอบุญมีฤทธิ์นะ ยอดโอทีนี่น่าจะมาแทนคฤหาสน์หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะไม่น่าจะใช่นะก็น่าจะเป็นมวยในรายการครับยอดโอทีเมื่อเช้ามา ร้อยสิบเก้าจุดสอง ก็ผ่านเรียบร้อยสำหรับ สองคู่แรกอ่ะมาดูคู่รองกันหน่อยครับเมืองลาวครับเมืองลาวเกียรติธงยศครับ วันนี้ต่อน้ำหนักให้เจ้า เกียรติศักดิ์ หนึ่งปอนด์ ว่าเช้าเข้ามา ร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด ลดไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตอนนี้เหลืออยู่แค่จุดสอง ส่วนคู่ชกเกียรติศักดิ์ครับเมื่อเช้าไปเอ่อเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเมื่อเช้ามา ร้อยยี่สิบแปดจุดหก ลดไปจุดหกนะผ่านแล้ว ตอนนี้เหลือแต่เมืองลาวมวยทีวีนะฮะ คู่เอกครับภาคที่สองครับฉลามชนครับนี่ฉลามชนโหน่งบางทรายครับร้อยเก้าปอนด์เมื่อเช้ามา ร้อยเก้าจุดหนึ่ง ส่วนเพชรเมืองกันนี่ชอห้าพยัคฆ์เมื่อเช้าก็เหยียบตาชั่งก็เกินไปจุดหนึ่งก็มา ร้อยเก้าจุดหนึ่ง ก็คือน้ำหนักมาพอดีเท่ากันนะนะ นี่คือสี่คู่สำหรับช่อง ทู โฟร์ ยู อ่ะมาดูทางเว็บไซต์ Go Sport นะฮะ ไอ้เจ้ายกไทยคู่ห้านี่คู่ห้านี่นะเฮ้ยใช่ป่าวะอ่าใช่ยกไทยยกไทยนี่ยกขาวมวยไทย ร้อยสามสิบสองจุดหกมาเช้ามาร้อยสามสิบหกชกร้อยสามสิบหกก็เกินอยู่จุดหกสำหรับตอนนี้ยังไม่ผ่านนะ วันนี้ก็เจอกับฟ้าสีทองครับ ฟ้าสีทองเมื่อเช้ามา ร้อยสามสิบสองจุดสี่ เกินไปจุดสี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว ฟ้าสีทองพอเพิ่มทรัพย์ แล้วก็คู่ที่หกนี่เจ้าเรียนนะเขาชื่อเรียนนะชื่อเรียมนะเรียม นี่สกเอกวินนะฮะมา ร้อยสี่สิบจุด สาม ชกพิกัดร้อยสามสิบแปด เราไปสองปอนด์ม้วนเดียวเลิกส่วนไอ้เจ้าคู่ชกนี่ อีมัดใช่ไหมมา ร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้า นี่เอล ลัมการีโอ้ ชื่อค่ายมวย บราซิลบราซิลบราซิล นะแล้วก็คู่ที่ เจ็ดปราบไพรีครับ ปราบไพรีสอสว่างยิมร้อยสิบร้อยสิบมา ร้อยสิบเอ็ดจุดหก ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับนะฮะ แล้ววันนี้เขาเจอสี่พลังครับสอสลาชีพสี่พลังก็เช้ามา ร้อยสิบสองจุดสี่ แสดงว่าได้น้ำหนักเพราะว่าสี่พลังนี่ชก ร้อยสิบสอง ปราบไพรีชก ร้อยสิบ นะสี่พลังนี่ผ่านไปแล้วแต่ปราบไพรียังนะอ้าวคู่เอกช่วงที่สองครับนี่รักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะ แต่รู้รู้สึกว่าทีมงานชห้าพยัคฆ์จะพามานะ <laughs> มา ร้อยสามจุดสอง นี่ผ่านเรียบร้อยวันนี้ก็เจอจอมโหดนะไม่ใช่โหดนี่มีเล็กนะมีจอมโหดเล็กหนุ่ยสี่มุมเมือง มา ร้อยห้าจุดหนึ่ง เกินอยู่ สองจุดหนึ่ง ตอนนี้จอมโหดเล็กนี่ก็กำลังไปวิ่งลดน้ำหนักกำลังเนื้อเนื้อตัวก็น่าจะกลับมา ชั่งในเร็วนี้อ่ะมาดูมวยรักมวยชอบวันนี้จัดไปสามคู่เหมือนเดิมชอบก็ตามไหมไม่ชอบก็สวนไปนะ สวนแล้วได้ตังค์ก็สวนไปถ้าสวนแล้วผิดหวังจะมาโกรธกันทีหลังไม่ได้นะ คู่แรกนี่วันนี้ก็เจ้า ซูเบงกับเจ้าเสือใหญ่ ซูเบงนี่ก็ประเภท กบเครื่องนะ นี่ก็ซ้อมอยู่ลำปางส่วนเจ้าเสือใหญ่นี่ก็น่าจะมาแทนในเจ้าคฤหาสน์ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันมาแทนนะเจ้าเสือใหญ่นี่ก็ซูเบงนี่คู่แรกนี่ไม่เคยมาเวทีมวยราชดำเนินมาครั้งแรกนะมาครั้งแรกนะเอาที่ครั้งแรก ถือว่า มาครั้งแรกนะคู่แรกนะระหว่างไอ้เจ้าซุปเบงกับเจ้าเสือใหญ่นี่มาครั้งแรกคู่นี้สนุกถ้าไม่ตื่นสนามสนุกแน่นอนแต่ว่าผมดูแล้วสู้เบงได้สูงและยาวกว่าน่าจะไปก่อนผมยังชอบไปที่สู้เบง ส่วนคู่ที่สองนี่เพชรเรนูกับยอดอีทีแหม่ยอดไอ้เพชรเรนูก็ถือว่าสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บหลักเหลี่ยมดีส่วนยอดไอ้ ยอดโอทีนี่ก็ประเภทครบเครื่องนะแต่ผมดูว่าเพชรเรนูน่าจะไปก่อนเพราะความสูงยาวจะโคลงเคลงหน่อยนะโคลงเคลงหน่อยแต่ว่าท้ายๆดูดีกว่าแล้วก็ คู่รองนี่เมืองลาวกับเกียรติศักดิ์แหมเมืองลาวนี่ก็ประเภทครบเครื่องฝีมือครบเครื่องเปิดเกมต่อยท้องต่อยหน้าต่อยขาดูน่าจะคนนี้น่าจะเข้าวินนะสำหรับเมืองลาวส่วนคู่เอกรายการครับฉลามชนกับไอ้เจ้าเพชรเมืองกาญจน์แหมคู่นี้เลือกยากคู่นี้ที่ทอวันนั้นยกใครก็ได้นะแต่มันมีความวุ่นวายเล็กน้อยวันนี้คู่นี้ ถ้าใครต่อก็ต้องรอคู่นี้เบียดแน่นอนผมคู่นี้ถึงฎีกานะแต่ต้นๆนี่ผมก็ยังชอบไปที่ฉลามชนก่อนว่าน่าจะขยับเยื่อนก่อนหรือว่า เพชรเมืองกาญจน์ถ้าเดินวันนี้อยู่ใครจะเดินแต่ว่าเพชรเมืองกาญจน์มันเดินแน่นอนอยู่แล้ววันนี้ยัง น่าจะเป็นรองฉลามชนออกรองฉลามชนไปก่อนนะหรือเรทราคาต่อรองก็ได้ผมก็ยังชอบฉลามชนนี่คือ สี่คู่วันนี้นะฮะก็ซูเปอร์แบงค์
ลดหนึ่งจุดห้าครับ
เพชรเรนูเมืองลาวแล้วก็ฉลามทนชอบสุดในรายการวันนี้ก็ยังชอบไปที่เมืองลาวนะน่าจะ ต่อยหน้าต่อยท้องต่อยขาน่าจะเข้าวินได้นะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้นะก็มวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนี่ขอท่านเฮงๆเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทางช่อง YouTube นะครับช่องนี้ก็ชื่อชื่อเพจประเด็นเด็ดมวยไทยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาที่อีกครั้งหนึ่งครับศึก เพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมเช้านี้ลาไปก่อนครับ